ภาพถัดไป เรียกว่าภาพ ไหว้พระพุทธรูป ท่านจงสังเกตดูให้ดี เพื่อรู้ว่ามีคนภาพคนนั่งไหว้ก้อนหินรูปแปลกประหลาดที่วางอยู่ตรงหน้า เนื้อเรื่องก็มีการเป็นการสนทนา ระหว่างลูกศิษย์ กับอาจารย์ ลูกศิษย์ ถามอาจารย์ว่า ก้อนหิน ที่บ้าน ลุกขึ้นโลดเต้นได้ ปลุกเสกให้เป็นพระพุทธรูปกันเถิดหนา อาจารย์ตอบว่าเออทำได้ทำได้เออทำได้ทำได้ ลูกศิษย์ยังถาม แกย้ำอีกว่าได้แน่นะได้แน่นะ อาจารย์ก็ตอบว่าเออถ้าอย่างนั้นมันไม่ได้แล้วเพราะแกมันไม่แน่ใจ ยังมัวคิดอยู่ว่าได้หรือไม่ได้ยังแน่หนาแน่หนาอยู่อย่างนี้ ความเป็นพระพุทธรูปนั่นไม่ได้อยู่ที่ก้อนหิน แต่อยู่ที่สติปัญญาอันแน่วแน่ลงไปในเรื่องของสิ่งที่ควรจะรู้ว่าจะดับทุกข์กันอย่างไรเป็นต้น ถ้าจิตนี้ เป็นสมาธิดีเพียงพอแล้ว ก็พร้อมที่จะมีปัญญาหรือวิปัสสนาเกิดขึ้นเป็นความรู้ เช่นเดียวกับก้อนหินถ้ามันได้ที่แล้ว มันก็พร้อมที่จะทำเป็นพระพุทธรูป ก้อนหินที่พร้อมที่จะทำให้เป็นพุทธรูปมันก็ทำได้ เหมือนกับจิตที่เป็นสมาธิแล้วมันก็ง่ายที่จะทำให้เกิดวิปัสสนาเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาไม่อย่างนั้นมันทำไม่ได้ พระพุทธรูป ที่ทำด้วยก้อนหินหรือทำด้วยอะไรก็ตามนั่นเป็นพระพุทธรูปฝ่ายวัตถุ เป็นเพียงวัตถุ เป็นของภายนอก เป็นสัญลักษณ์สำหรับให้นึกถึงพระพุทธเจ้าองค์จริง แต่คนก็มักจะมาติดอยู่เสียแค่พระพุทธรูปที่ทำด้วยหินทำด้วยแก้วทำด้วยไม้ทำด้วยอะไรต่างๆพระพุทธองค์จริงพระพุทธรูปนั้นไม่ใช่พระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธเจ้าจริงพระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธเจ้าจริง พระพุทธเจ้าองค์จริงคือจิต ที่มีความรู้แจ่มแจ้งถึงที่สุดจนดับทุกข์ได้ เรา มันหลงติดเปลือกของพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูปกันเสียเป็นส่วนใหญ่ จนเป็นเรื่อง กระทบกระเทือน <laughs> แม้แต่เศรษฐกิจ ของประเทศชาติ ถ้ามีการถามว่า รูป ของใครถูกพิมพ์ขึ้นมากที่สุด เด็กคนหนึ่งก็ตอบว่ารูปของพระเจ้าอยู่หัว เพราะพิมพ์ในธนาบัตรประเทศไทยเนี่ย นิยมพิมพ์รูปพระเจ้าอยู่หัวในธนบัตร รูปพระเจ้าอยู่หัวถูกพิมพ์มากที่สุด ทีนี้ถามว่ารูปของใครถูกหล่อขึ้นมากที่สุด เขาก็ตอบว่ารูปพระพุทธเจ้า ถูกหล่อขึ้นมามากที่สุดองค์เล็กองค์ใหญ่กระทั่งองค์กระจิตริดนี่ นับไม่หวาดไม่ไหวนี่คนมีความต้องการมีคน บูชา จัดการกันเป็นการใหญ่กับพระพุทธรูปที่เป็นภายนอกของพระพุทธเจ้า ถ้าเขามีพระพุทธเจ้าที่เป็นภายใน ภายในจิตใจแล้วเขาก็ไม่ต้องการพระพุทธรูป เพราะมันมีอยู่ในภายในแล้วมันจะลืมอะไรไม่ต้องมีอะไรมากันลืมหรือมาเตือนกันอีก เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนรีบมีพระพุทธเจ้าองค์จริงที่เป็นภายในกันเถิด เตรียมที่จะมีพระพุทธเจ้าภายในก็โดยทำจิตให้ดี ทำจิตให้เป็นสมาธิฝึกฝนจิตให้เป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลา และฝึกต่อไปจิตที่เป็นสมาธินั่นก็จะมีปัญญามีวิปัสสนาเห็นแจ้งในจตุราริยสัจ คือความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และทางถึงความดับทุกข์ แล้วก็ จะ แน่นอนจะแจ่มแจ้งจะ สว่างไสวในการที่จะปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ให้ได้ นั่นคือการมีพระพุทธเจ้าองค์จริงในภายใน หวังว่าจะพยายามปรับปรุงกันเสียใหม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้ได้มีพระพุทธเจ้าองค์จริงในภายใน ให้ได้ไหว้พระพุทธเจ้าองค์จริงในภายใน ไม่ต้องมีปัญหายุ่งยากลำบากโรครุงรังด้วย สัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า เหมือนที่กำลังลำบากกันอยู่ ข้อความเหล่านี้ถ้าจะสรุปเป็นคำกลอนก็จะมีดังต่อไปนี้ว่า อาจารย์ขาก้อนศิลาบ้านข้าเจ้า ลุกขึ้นเต้นร่าวร่าว น่าเลื่อมใส ทำพระพุทธรูปกันเถิดหนา เลิศกว่าใคร เออทำได้ แน่หนาท่านอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้แน่ เพราะเหตุแก่สงสัยไม่ฉาดฉาน ขืนทำไปไม่มั่นมันป่วยการ พุทธรูปตายด้านเพราะลังเล ถ้าในใจเชื่อมั่นมันก็ได้ ถ้าในใจสงสัยมันก็เขว เป็นพุทธจริงตรงที่ใจไม่เกเร มันไหลเท ออกจากใจข้างในเรา พุทธจริงข้างในมีดีอยู่แล้ว พุทธรูปหินหรือแก้ว มักพาเคล้า มีพุทธจริงแล้วจะวิ่งเที่ยวหาเอา อะไรเล่ามาหมอบไหว้ให้ยุ่งเอ่ย เข้าใจว่าทุกคนจะ สามารถ สร้างพระพุทธรูปจริง หรือเป็น พระพุทธองค์จริงไม่ใช่เป็นแต่เพียงพระพุทธรูป ขึ้นมาในจิตใจของตนได้ ยิ่งกว่าที่แล้วแล้วมา